ข้อกำหนด ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนด การบริหารราชการ ในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ข้อ หนึ่ง ห้ามบุคคลใด ทั่วราชอาณาจักร ออกนอกเคหสถาน ระหว่างเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ถึง สี่นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น เว้นแต่มีความจำเป็น หรือเป็นผู้ปฏิบัติงานด้านการแพทย์ การธนาคาร การขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภค ผลผลิตทางการเกษตร ยา เวชภัณฑ์ เครื่องมือแพทย์ หนังสือพิมพ์ การขนส่งน้ำมันเชื้อเพลิง การขนส่งพัสดุภัณฑ์ และการขนส่งสินค้าเพื่อนำเข้าหรือส่งออก การขนย้าย ประชาชน ไปสู่ที่เอกเทศเพื่อกักกันตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อ การเข้าเวร ทำงานผลัดกลางคืน ตามปกติ หรือการเดินทางมาจาก หรือไปยังท่าอากาศยาน โดยมีเอกสารรับรองความจำเป็นหรือเอกสารเกี่ยวกับสินค้าหรือการเดินทางและมีมาตรการป้องกันโรคตามข้อกำหนดฉบับที่หนึ่ง หรือเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานตามข้อกำหนดประกาศ หรือคำสั่งต่างๆของทางราชการ หรือมีเหตุจำเป็นอื่นๆโดยได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ผู้ใดฝ่าฝืนข้อนี้ ต้องระบางระวางโทษ จำคุกไม่เกินสองปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ทั้งนี้ตามมาตรา สิบแปด แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด